เฮียโปปะวะไอสัตว์ นี่ไงโดนกูดิ ไอเฮียหลบไม่ได้ กู spacebar ค้างเลยนะเว้ย มันหลบไม่ได้จริง
กูทำเป็นเป็นชาติแล้วไอ้เหี้ยแต่กูไม่เอามาใช้แค่นั้นแหละ
เฮียอะไร โดนดิน่ะ <laughs> ไม่อยากเอาจริงหรอก โดนแหละอย่างเงี้ยโดนหมดละ กูโดนเฮีย
ทำไมเขาถึงโดน
ไหนวะ
ไอพรอยู่ไหนอะ
ไหนพี่อยู่ไหนผมอยู่สนามบินล่างนะพี่
ไอพรอยู่หนามบินล่าง
ครับ ไหนพี่อ่ะเนี่ยผมอยู่วาร์ปซ้ายมืออ่ะ
เนี่ยเสื้อน้ำเงินเนี่ยกูเห็นมึงละ
เสื้อน้ำเงิน
นี่ลงมา
อ๋อ
เอาหลบรอเลย
เฮ้ยหลบไม่ได้อ่ะ
ไอ้อ้วน
เฮียพี่เกินไปปะ พี่ทำได้แล้วเหรอ แป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่ มาผมรอแล้ว spacebar ค้างพี่
มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น
spacebar ค้างพี่
เออ
ผมรัวจัดแล้วเนี่ย
มึงตีกูดิแข่งให้ดู
เฮ้ย หลบไปได้ด้วย แล้วผมเอาจริง มาดิ ตาย ตาย เฮ้ย เฮียโปปะวะไอสัตว์ นี่ไงโดนกูดิ ไอเฮียหลบไม่ได้ กู spacebar ค้างเลยนะเว้ย มันหลบไม่ได้จริง
กูทำเป็นเป็นชาติแล้วไอ้เหี้ยแต่กูไม่เอามาใช้แค่นั้นแหละ
เฮียอะไร โดนดิน่ะ <laughs> ไม่อยากเอาจริงหรอก โดนแหละอย่างเงี้ยโดนหมดละ กูโดนเฮีย เบื่อพวกใช้โปรไอ้ไอ้กู ตาย เฮีย ตึงปะแค่นั้นอะ ผมตึงปะ เฮีย ตีหัวพี่เกียร์แค่นั้นอะ โดนดิ เนี่ยอ่ะมึงฟังเสียง spacebar กูเนี่ยอะ อะไรวะ อ่าไม่ติดครับโดนนะถ้าไม่ติดโดนผมนะเนี่ยหลบปั๊บบูท ตาย แชทลำกันเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าลำกัน อย่าอย่านัวกันครับอย่านัวกัน
เงาอาวุธอื่นมาด้วยมาอะไรก็ได้มา
อย่านัวกันอย่านัวกัน
Microphone activated.
มาเชได้พี่มาเช
ปากก็ได้ได้หมดอ่ะ
ลองมาเชอ่ะปึ๊บ โอเคตาย ปากก็ได้ด้วยเหรอพี่
ได้มาดิ
ผมก็เล่นปกติหลบปกติเลยใช่ปะ
เออปกติเลย
อย่าล้ำกันครับอย่าล้ำกัน
Microphone muted.
เฮ้ยมันหลบไม่ได้อ่ะเฮีย
Microphone activated. Microphone muted.
เฮียมันหลบไม่ได้จริง มันหลบไม่ได้จริงนะเว้ย แต่กูจะ ที่แอดมินโอเคทำแหละใช่หรอ แต่นั้นมันคือเปลี่ยนปุ่มนี่ที่พี่เฟิร์สบอกอ่ะแอดแอดแอดมินทูเคที่เล่นที่สู่อ่ะ ผมก็ทำได้เฮียแบบพี่เกียร์ พี่ลองไม่กดกดหลบและสวนดู อ่ะลอง มา ไม่ได้เนี่ยกูกดสวนกูไม่ได้กดหลบนะเว้ยกูกดแบบ แทงอ่ะเฮีย มันทำอะไรไม่ได้เว้ย นอกจากมึงตายอ่ะเฮีย แค่นั้นแหละ ไอ้เฮียกูหลบไม่ได้อ่ะเนี่ยอ่ะมึงดู แล้วกูหลบมาดิโซเกียโดนกูอะ โซเกียโดนกูบูลม เนี่ยอ่ะ อย่าถีบดิเฮีย นี่กูถีบเฮียปึ๊บ ปั๊ม เออมันหลบไม่ได้จริงเว้ย มึงดู
พี่ดูดิมันเวอร์พี่
Microphone activated.
อะไรวะเนี่ยพี่ผมหลบพี่แล้วผมจะแทงอะไรอะอะไรแล้วมันโดนอนิเมะได้ไง
ดูดิมันเวอร์ กูไม่ใช้นานแล้ว
มันนี่ไง
ไม่ดีเฮีย
Microphone muted.
มันทำให้เล่นไม่สนุก
เฮ้ย
กูใช้กูชนะทุกคน
นี่ไง เอ้ยไอพอมันก็ตึงอยู่ในระดับหนึ่งอ่ะในระดับในระดับแบบระดับใหญ่อยู่เฮีย อ้าว ไม่มีเฟิร์สเขามาลองให้ดูเฉย โดนผมหมดอะไอ้เฮียแค่นั้นอะ โดนผมหมดอะเอ้ย เฮ้ย กอดอกรอเลยละกันเฮีย เออ แต่ผมแทงทะลุแบบคลิกขวาไม่เป็นไว้อ่ะ แม่งมีทะลุเฮียสัตว์ ทะลุเฮียอะไรอ่ะเฮียโคตรโกงเลยเฮียเดี๋ยวนี้มีทะลงทะลุด้วย ปึ๊บ โดนนะพี่เกียร์โดนผมนะ โดนผมเลยถ้าอย่างเงี้ยปั๊มยาอย่างเงี้ยเนี่ย โดนผมหมดอะ ถ้าปั๊มยาโดนผมหมดอะผมบอกเลยเฮียผมไม่อยากจับปากฉลามแม่งอย่างเงี้ยแหละ ถีบเฮียถีบไปก่อนปึ๊บหลบปั๊บ ถ้าพี่บุญลมพี่เจอผมเลยอะแค่นั้นอะ ปึ๊บ ปึ๊บหลบปั๊บ มา เฮ้ย ถ้าพี่ปั๊มยาพี่โดนผมนะพี่เกียร์ เห็นปะผมแทงแกเฮียแกแทงโดนผมอะเฮีย ใช่เหรอวะ โดนนะพี่ ผมบอกก่อน โดนนะพี่เกียร์ ผมแทบปึ๊บพี่โดนผมนะพี่ What อะไรวะ อะไรเนี่ย ใช่ปะเนี่ยพี่ ใช่ปะเนี่ย
ฝรั่งเศส
แทงรัวไปเปล่าพี่ แล้วแทง มึงดูดิกูปาดเขาเขาแทงโดนกูเลือดเหลือสิบแล้วเขาอนิเมะอะ ไม่ไอเทสอะมันล้ำเว้ยแต่คืออันเนี้ยคือทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย คือถ้าปากฉลามเขาโดนทิ่มทิ่มเราเมื่อไหร่อ่ะคือยังไงก็ตายดูดิ
<laughs>
เฮ้ย เหี้ยเอ้ย มาผมเอาจริงพี่นี่ไง ดูดิปากเขาแบบเอ้ย
โง่
อะไรเมื่อกี้เขาชมผมป้าโก้โก้อะไรเมื่อกี้ ใช่ปะ เขาบอกว่าโก้ อ๋อโง่เหรอ นึกว่าด่านึกว่าชมผมว่าโก้ใช่ ผมเอาจริงมะ อะไรอะไรอ่ะ ผมหลบจะปาดดูดิ ผมกำลังจะแบบ ปาดขวาไอ้เหี้ยแต่โดนอนิเมะ มาดิพี่มาดิ มาดิพี่ ถ้าเซเฮ้ย ฮึบหลบปั๊บ ฮึบ ฮึบ โดนผมนะผมเอาจริง ฮึบหลบปั๊บ ปึ๊บ ฮึบหลบปั๊บ โดนนี่โดนแล้วนี่โดนแล้วนี่ฮึบ โดนผมนะพี่เกียร์ โดนผมนะพี่เกียร์ อะไรอ่ะ
โง่
อุ้ย ด่าปะพี่เมื่อกี้ ผมว่ามันเป็นบั๊กเว้ยเฮียมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะอยู่ดีก็ตายอ่ะ มาดิ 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 มาดิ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  มาดิ <laughs> เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่แหละ เอ้ย ถ้าพี่หัวแข็งพี่เจอผมแค่นั้นอะ ถ้าพี่ปั๊มยาพี่ก็เจอผมดูดิ เนี่ยมันไม่วิ่งแทงก็ได้เว้ยคนดูเห็นปะ พี่เกียร์แทงปกติอะแล้วผมหลบผมยังโดนอนิเมะเลย คือถ้าปากฉลามแทงโดนเราทีนึงคือจบเลย เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยตายถ้าอย่างเงี้ยได้ผมเลย ถ้าอย่างเงี้ยโดนผมเลย ถ้าอย่างเงี้ยพี่โดนผมเลย เนี่ยพวกเนี่ยหัวแข็งโดนผมหมดละท่านี้ เฮ้ย พอจริงแล้วอย่างเงี้ยแหละพี่ ขอโทษครับพี่เกียร์ เฮ้ยมาอยู่หลังผมได้ไงมาอยู่หลังผมได้ไง ฮึบ โดนผมเลย โดนผมเลย ตัวแข็งโดนผมเลย ตัวแข็งโดนผมหมดเลย ดูดิ ไอ้เหี้ยผมว่าแม่งโกงเกินนะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เนี่ย เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยโดนผมหมดอ่ะ มาสองสองผมไปฟาร์มดีกว่าปะ ได้ช่วยแก๊งด้วย ปึ๊บแก๊งวิ่งหลอกแก๊งวิ่งหลอกมันต้องมีช็อตแบบตีนี่เว้ย ตีตีตีทำตีว่าวอ่ะ เนี่ยทำตีว่าวแล้วเขาจะสไลด์มาเดี๋ยวดูปั๊บแกงตีว่าวปึ๊บ แกงตีว่าวปั๊บเนี่ยสไลด์มาแล้ว เฮ้ยหันไม่ทันไอ้เหี้ย สัตว์ เดี๋ยวตีว่าวไม่ล่ะไอ้เหี้ย อ่ะสูตรนี้ได้เว้ยตีว่าวปั๊บ แกงตีว่าวปั๊บ ไกลไปไกลไปหันไม่ทันโดนผมแล้วพี่ โอ้
โง่
เฮ้ย โยโยโยใช่ป่ะแรปเปอร์ <laughs> ไอ้เหี้ย โดนผมดิ โดนผมดิดูดิมันทำอะไรไม่ได้เว้ย ตีไปก็โดนสวนหลบก็โดน เหี้ย โดนผมดิ นี่ไง เหลี่ยมเนี้ยโดนโดนเนี้ยผมรู้เลยอะเหลี่ยมแม่งโดนไง เหลี่ยมแม่งโดนไง ฮึบหลบ เนี่ยเหลี่ยมเนี้ยแม่งโดนไงดูดิ หลบปั๊บปั๊มยาเหวี่ยง เนี่ยเหลี่ยมมันโดนอะ ดูดิ เฮ้ย เฮียพี่ผมว่าไปฟาร์มดีกว่า
มึงมันอ่อนไปละ
อุ้ย นี่ไงโดนผมเลยแค่นั้นแหละ
งอน
มันโกงไปว่ะพี่ผมว่า มันหลบมันอะไรไม่ได้เลย
โอ้ยเฮีย
พี่มันคือ
ไอพวก
คือ God my hat เหรอพี่
ไม่มัน มัน
God เหรอ คือพี่รู้นานแล้วเหรอเนี่ย
เออ ชาติใหญ่ละ
เย้แต่พี่ไม่เคยใช้ใช่ไหมล่ะผมรู้
กูเคยทำให้พี่โบ๊ทดูอยู่แต่กูไม่ได้เอามาใช้เพราะมันโกง
แต่มันโกงจริง